นี่ครับชาว
จะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
พี่น้องชาวบ้านจินดานะครับ
รวมทั้งเกิดความประทับใจในบรรยากาศงานประเพณีบวชนาคช้าง
นักเต้นนะครับ ชาวกุยนะครับนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวอำเภอท่าตูมและชาวหมู่บ้านช้าง
นี่หัวหน้าคณะ
จะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านอีกครั้ง
หัวหน้าทีม
ในโอกาสต่อไป Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Pagama Charoenpan. I am the M P and spokesperson of the Tourist Committee. I would like to thank you all of you to visit an Elephant Village, which is full of unique culture. And we have a long history between, between human and elephants. I hope you enjoy and have a great trip during in Surin and hope to see you all in next year. Thank you so much to visit Surin.
ครับขอบคุณท่านสสประกามาศเจริญพันธ์หรือสสน้องแอมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พรรคภูมิใจไทยครับปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อไปสักครู่นะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมที่จะเข้าสู่ ภาคพิธีการเปิดงานประเพณีบวชนาคช้างและก็พิธีเซ่นไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลปู่ตา
นะครับผม
ตามลำดับนะครับ ลำดับต่อไปผมขอได้เชิญ เจ้าหน้าที่นะครับผอ.กองต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ไป
ครับ สวัสดีครับ
ร่วมยืนนะครับทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปขอเชิญท่านศิริศักดิ์รุ่งพัฒนา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เชิญสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่ให้เกียรติมาในวันนี้ทุกท่านนะครับ
ให้โอกาสเด็กน้อยให้เด็กดวงหลังเนาะ
มีสจสมัชชารุ่งพัฒนา สจกองทัพ สุวรรณนพวงศ์กับสจเขตอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งให้เกียรติ มาร่วมในกิจกรรมในงานประเพณีบวชนาคช้างนะครับและก็เชิญท่านผอ.กองทุกกองนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ และลำดับต่อไปนะครับ เตรียมความพร้อมครับขอเชิญท่านพิจิตรบุญทันครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ประธานในพิธีนะครับให้เกียรติที่โพเดียมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการด้านหลังครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม ทำทำสวยมากเลยนะครับผม
รับคำกล่าวรายงานจากนายศิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ให้เกียรติกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ประเพณีบวชนาคช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านพิจิตรบุญทันนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ และคุณนาย ท่านผู้การนะครับบังคับการจังหวัดสุรินทร์ท่านรองผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานนะครับที่มาในวันนี้ ผมเองเป็นชาวตำบลกระโพบ้านตะกลางหมู่เก้าหมู่สิบสามนะครับ พ่อนาคแม่นาคก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่า ท่านผู้การและคุณนายท่านรองผู้ว่าที่มาเป็นประธาน นะครับ ในงานบวชนาคนะครับ ปีนี้เราเป็นบวชนาคเยอะ ก็ถือว่าสันดอนเราตรงนี้นะครับเป็นงานดอนบวช สมัยก่อนเรานะครับยังไม่มีวัดนะครับ ชาวบ้านเราก็มาบวชตรงนี้แล้วกลับอยู่ที่วัดท่านสสประกามาศด้วยนะครับหรือน้องแอมนะครับ ญาติกันลืมเอ่ยชื่อขอญาตินิดหนึ่งนะครับ เราก็มาบวชอยู่ตรงนี้นะครับแล้วกลับอยู่ที่วัดแต่มาปีนี้นะครับ น้ำมันแห้ง เราก็เลยมามาจัดงานตรงดอนนานบวชอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังเราติดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตรงนี้เราอยู่อำเภอท่าตูมตรงข้ามไปอีกก็อยู่อำเภอชุมพลบุรี เป็นแม่น้ำสองสายไหลมาอยู่รวมกันนะครับ ตรงนี้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลกระโพนำโดยนายกสุริยะร่วมพัฒนาหรือสมาชิกสจนะครับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นรองน้องนะครับสจ กันนะครับหัวหน้าส่วนราชการอบจ ท่านผู้กำกับกระโพผอทุกโรงเรียนกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องสมาชิกองค์การทางตำบลกระโพเราร่วมด้วยช่วยกันมาตรงนี้ เราจัดเป็นประเพณีกันทุกปีก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ท่าน ศิริศักดิ์ ร่วมพัฒนา ทีมของท่านนายกอบจ ท่านสมาชิกสภา อบจ นะครับ ท่านสสแอม ประกายมาเจริญพันธ์ ท่านผู้บังคับการท่านนายกเหล่ากาชาดรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ทางท้องถิ่นท้องที่ ที่เป็น ทั้งเจ้ามือเจ้าภาพ พี่น้องประชาชน ที่มาร่วมกิจกรรมกิจกรรม พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ได้เสียสละ มาลำบวงสรวง นะครับ ซึ่งถือว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญของพี่น้องประชาชน
ไปเลยครับ
ผมเอง ได้มีโอกาสมาร่วม
มาทำอะไรครับ
ในกิจกรรมครั้งนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
มาแต่งตัวสวย โอ้โห
ปีที่แล้วมาทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย
ไม่น่าจะถามเลยเนาะ
อยากสวย
แต่ปีนี้นะครับเนื่องจากว่ามีภารกิจ
อะไรนะ ฮะ
อยากเท่อยากมีร่วมในสิ่งที่
ที่ จังหวัดหลายภารกิจนะครับก็ถือโอกาส
ได้ร่วมกับงาน
ฮะ
บวชนาคช้าง
มาเฉพาะช่วงบ่ายนะครับ
มีส่วนร่วมในงานบวชนาคช้าง
มีส่วนร่วมใช่ไหมอยากมีส่วนร่วมว่างั้นเถอะ
เราเห็นว่า ประเพณีที่เกิดขึ้นตรงนี้
เออ
แม้แต่
มีมายาวนาน
โคลนยังยัง
ยังสู้ใช่ไหม
มาก
คนแบบนี้ยังสู้อยู่นะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เออ สู้สู้ไป
พวกเราเอง
สู้นะครับ
จังหวัดสุรินทร์
ไม่ต้อง ไม่ต้องถอย ไม่ต้องถอย สู้สู้
ถึงแม้ว่า เราจะมีชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็น กุยก็ดี เขมรก็ดี ลาวหรือไทยจีนก็ดี เราผสมผสานวัฒนธรรมอย่างลงตัว
อะไร
พวกเราเอง
ก็ไม่เป็นไร
มีความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน
เราความ พอใจเต็มใจเข้าใจไหมเออ
ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ ไม่ว่าใครจะมาจังหวัดสุรินทร์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
นี่เต็มใจ มันจะนั้นมันซักออกได้ใช่ไหม มันซักได้
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
นู่นรถอยู่นู่นเนี่ย
พี่น้องชาวกระโปของเรา
รถ
ที่มี
ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
วัฒนธรรมที่สำคัญหรือวิถีชีวิตที่สำคัญก็คือ คนกับช้างเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งเกิดมา
อ้าวแล้วคนข้างหลังทำไมใส่แว่นคนเดียวอ่ะ
เกิดมานาน
ฮะ
ถ้านับเป็นประวัติศาสตร์ ที่มีการบันทึกไว้
เดิน
ตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ที่ไม่บันทึกไว้ไม่ทราบนะครับแต่ที่มีการบันทึกไว้
ฮะ ฮะ
ตั้งแต่สมัยอยุธยา เราเลี้ยงช้างแล้วก็ปรับนะครับให้คนอยู่กับวิถีชีวิตของคนเรา มาสู่นำช้างมาสู่การ วิวัฒนาการเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี
นะครับผม
ในการบวชนาคช้างครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
อี ไม่เป็นไร
ที่เรานำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วัฒนธรรมประเพณีมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ไหนน้ำไหลออกตรงไหน
มาเป็นกิจกรรมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแล้วยังมาใช้ในเชิงเศรษฐกิจ
ดีแล้วดีแล้วเยี่ยมมาก
ซึ่งถือว่า
สู้ๆ
เป็นสิ่งสำคัญเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดด้วย
เพื่อเพื่อบ้านเราเอง
ซึ่ง
อ่า
ผมเอง ก็ต้องขอขอบคุณ
อ่ะ
แทนพี่น้องประชาชน
ข้างหลังนั้นบ้านตะทิศ
ชาวจังหวัดสุรินทร์ที่ไม่ได้มา
โอ้
ร่วมกิจกรรมหรือที่อยู่ในพื้นที่อื่น
ทางนู้นบ้านหนองบัว ทางนี้บ้านจินดาเนาะ
ที่พวกเราได้ช่วยกันเสียสละ ทำให้ชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์เป็นที่ประจักษ์
นะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แล้ว วันนี้
อืมคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ
ก็ต้อง ขอแสดงความยินดี กับคุณ